ข้อ สามสิบเจ็ด นะครับ โจทย์พูดถึง log ห้าฐาน สิบหก เท่ากับ a log สามฐานสองเท่ากับ b และ log ห้าฐานสามเนี่ยเท่ากับเท่าไหร่นะครับ ข้อนี้นะครับ สังเกตว่าสิ่งที่โจทย์ต้องการคือ log ห้าฐานสาม แล้วโจทย์ต้องการสิ่งที่ได้จากสองตรงนี้ เห็นไหม log ห้าเนี่ย นี่ไงครับ จะเป็นเลขเดียวกันกับตัวนี้ สังเกตให้ดี และสามก็กลายเป็นตัวฐานซะงั้นนะครับ เอาละมันมีวิธีทำกันยังไงนะครับ ทฤษฎีได้ สมบัติล็อกได้กล่าวไว้ไหมนะครับ ก็ดูนี่ครับ log m ฐาน n จะเท่ากับ log m ฐาน x ส่วนด้วย log n ฐาน x แบบนี้ โดยที่ x จะเป็นอะไรก็ได้ แต่จะต้องเหมือนกันนะครับ เอาละทีนี้มาดูเลยนะครับ ว่าข้อนี้จะทำยังไงนะฮะ ข้อนี้โจทย์พูดถึง log ห้าฐานสิบหกนะครับ ก็เข้าเลยครับ log ห้าฐานสิบหกเท่ากับ a ก็คือสองยกกำลังสี่เท่ากับ a แบบนี้ครับ แล้วยังไงต่อครับ ก็ตัวฐานเห็นไหม ตัวฐานย้าย เอ้ย เลขชี้กำลังตัวฐานย้ายมาข้างหน้า กลายเป็นหนึ่งส่วนสี่ log ห้าฐานสองเท่ากับ a ครับ สี่มันหารย้ายมาคูณได้เป็น log ห้าฐานสองเท่ากับ สี่ เอ ครับ อ่า ได้มาแล้วตัวแรก มาดูตัวที่สองครับ ขอลบตรงนี้ออกก่อน มาดูตัวที่สองครับ log สามฐานสองเท่ากับ b ครับ อ้าว มาแล้วตัวที่สอง จากสองตัวเนี้ยสามารถทำให้เป็นตัวนี้ได้ไหม ได้ครับ ทีนี้มาดูสิ่งที่โจทย์ถามนะครับ โจทย์พูดถึง log ห้าฐานสาม เราสามารถเขียนใหม่เป็นอะไรได้ ก็สามารถเขียนใหม่ได้เป็น log ห้าฐาน x ส่วนด้วย log สามฐาน x โดย x เป็นอะไรก็ได้แต่จะต้องเหมือนกัน โชคดีมากเลย ซึ่งเราสามารถเปลี่ยน x ให้กลายเป็นสองได้นะครับ เพราะว่าเรารู้ว่า log ห้าฐานสองกับ log สามฐานสองมีค่าเท่าไหร่ ดังนั้นก็จะขอเปลี่ยน x เป็นสองแล้วกันนะครับ แบบนี้ log ห้าฐานสองก็คืออะไร ก็คือ สี่ เอ ครับ ส่วนด้วย b ครับ ตอบแล้วครับ ข้อนี้เลยตอบ สี่ เอ ส่วน b ครับ ง่ายมากๆครับข้อนี้